สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับลายมือนะครับผมก็ลายมือ ดูมือซ้ายหรือมือขวาดีลายมือนะครับผมก็ว่าจะดูมือซ้ายหรือมือขวาดี อันไหนดีกว่ากัน จะดูอย่างไรระหว่างมือซ้ายกับมือขวา ผมจะพูดนะครับว่าลายมือเนี่ยถ้าหากดูเนี่ย ถ้าเรามาพูดกันเลยคือมือซ้ายคือ สมองซีกขวา มันหมายถึงมันบ่งบอกถึงการทำงานของระบบสมองซีกขวา มือขวาบ่งบอกถึงการทำงานของสมองซีกซ้าย ซึ่งสมองซีกขวาสมองซีกซ้ายเนี่ยคือ การทำงานของ ระบบตรรกศาสตร์ สมองซีกขวาสำคัญมาก ซึ่ง คือมือซ้ายนะจำไว้ให้ดีนะว่ามือซ้ายคือสำคัญ ถามว่าถ้าข้างไหนสำคัญกว่ากัน คือผมจะบอกว่าข้างซ้ายคือสำคัญมาก คือทำงานเกี่ยวข้องกับระบบสมองซีกขวา คือเกี่ยวข้องกับจินตนาการหรือความรู้สึก ความคิดที่ มันเกี่ยวข้องกับระบบนิ่มๆน้ำๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆแปล คือผมจะบอกว่าถ้ามือขวาเนี่ยคือทำไม ผมจะบอกว่ามันไม่ คือมันก็สำคัญแหละแต่ผมจะบอกว่าไอ้มือขวาเนี่ยหรือระบบสมองซีกซ้ายเนี่ยตรรกศาสตร์คือความคิดความ เขาเรียกว่าเหตุผลความเป็นมนุษย์ มันหมายถึงว่า ไอ้ตรงเนี้ยคือความเครียดก็ได้ ความที่ว่าใช้เหตุผลอะไรก็เหตุผลเหตุผลเหตุผลไปหมด ว่าถ้าถามว่าคุณเท่ากับว่าถ้าเราเปรียบเทียบเรื่องของที่มันเป็นระบบตรรกศาสตร์ก็คือ ถ้าสมมติมีคนถามคุณว่า1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ คุณจะตอบถ้าใช้สมองซีกซ้ายคิดนะหรือมือขวาเนี่ย จะตอบว่า2 1 บวก 1เท่ากับ2แต่ถ้าคุณไปถามเด็กสมองซีก ขวาหรือว่ามือซ้ายเขาจะตอบว่าถ้ามือซ้ายดีอ่ะหรือมือซ้ายเป็นมีประสิทธิภาพมากกว่ามือขวาเขาจะบอกว่า เท่ากับเท่าไหร่ คุณอยากให้มันเป็นเท่าไหร่ ถ้า1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ คือไม่ใช่เท่ากับ2แน่นอน เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่ถนัดซ้าย จะเป็นอัจฉริยะ ส่วนมากนะคนที่ถนัดซ้ายมักจะเป็นอัจฉริยะพวกนักวิทยาศาสตร์ นักคิดหรือนักศิลปะเก่งๆ พวกนี้ถนัดซ้ายหมด จึงบอกว่าถ้าถามว่าถ้าเราดูคนที่จะเป็นอัจฉริยะเลย เป็นพวกคนที่ไบรท์สุดๆหรือชีวิตมักจะได้ดี มักจะได้ดีส่วนใหญ่เลยนะ มือซ้ายเขาจะต้องดี มือซ้ายเขาจะต้องมีพลัง ถามว่าดูยังไง มือซ้ายดีก็คือลักษณะมือซ้ายดี มือขวาเป็นยังไง แต่มันก็สำคัญนะไม่ใช่ว่าไม่สำคัญเลย ถ้ามือขวาดีมือซ้ายดีด้วยนั่นก็คือโอเค แต่ว่า ถ้าสมมติว่ามือขวาไม่ดีเช่นมือขวาเส้นขีดเส้นขาเส้นอะไรไม่ดีอ่ะแต่มือซ้าย แบบว่าอะไรไงอ่ะแบบว่าแบบมีชมพูละเรือแล้วก็ มือแน่นๆอุ้มๆมีเนื้อแล้วก็เส้นดีด้วยคนคนนั้นผมจะบอกไว้ว่า บางทีมือขวาไม่ต้องดีก็ได้แต่มือซ้ายโอเคก็พอไปวัดไปวาหรืออาจจะมีสิทธิ์รวยเป็นมหาเศรษฐีได้ ก็คือมือซ้าย เนี่ยสำคัญมาก ถึงบอกว่าถ้าเอาผมแบบกำปั้นทุบดินเลยมือไหนสำคัญกว่ากันผมว่ามือซ้าย มือซ้ายสำคัญมาก แต่ผมจะบอกว่ามือซ้ายทำงานเกี่ยวข้องกับระบบสมองซีกขวาแล้วผมก็ต้องเมื่อกี้ผมยังไม่ได้พูดว่าสมองซีกขวาคืออะไรสมองซีกขวาคือเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณจิตวิญญาณนั่นเกี่ยวข้องกับระบบความรู้สึกระบบอะไรพวกนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับจิตใต้สำนึกตรงนี้สำคัญมากเพราะระบบพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับ เรื่องจิตแบบคล้ายๆเหมือนกับว่าอำนาจผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า สมองเนี่ยคือที่มีพลังมากกว่าสมองซีก ซ้ายคือระบบสมองซีกขวาอย่างผมพูดไปแล้วคือมันทำงานเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกก็แล้วกันนะมันมีพลังมากกว่าไอ้จิตสำนึกไม่รู้ตั้งกี่เท่ามันมีมากกว่าเป็นล้านล้านเท่าเลยเพราะว่า ผมจะบอกว่าภูเขาน้ำแข็งอ่ะมันโผล่มาแค่ยอดแต่ภูเขาใต้ภูเขาน้ำแข็งที่มันเป็นก้อนที่มันเป็นผืนข้างล่างเนี่ยมันมีมหาศาล มันก็คือสมองซีก ขวานั่นเองแต่ส่วนสมองซีกซ้ายมันแค่ภูเขาที่โผล่แค่ปลายยอดเท่านั้นก็คือระบบการทำงานของไอ้ที่ปลายยอดเนี่ยที่มันนิดเดียวเนี่ยมันคือ มือขวานะแต่มือซ้ายนี่ก็คือไอ้ที่มัน ยอดเขาเรียกว่าใต้ภูเขาน้ำแข็งอันมหึมาเนี่ยซึ่งบอกว่า ยังไงก็ มือซ้ายนั่นแหละแต่ถามว่าถ้าคุณจะดูกันจริงๆเนี่ย มันต้องดูทั้งสองมือและเอามาพิจารณาร่วมกันถึงจะได้นะครับผมไม่ใช่ว่าดูข้างใดข้างหนึ่งสมมติว่าถ้าเราดูบอกว่าข้างไหนดูยังไงหรือยังไงเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าคุณจะดูลึกๆเลยนะดูถึงชาติก่อน ดูถึงแต่ต้องหมอดูเก่งจริงๆนะถึงจะดูถึงชาติก่อนได้ดูถึงเรื่องระบบจิตวิญญาณเรื่องอนาคตที่ยังไม่เกิดเรื่องอะไรที่มันลึกลับเรื่องของวิญญาณตามติดเรื่องของอะไรที่มันแบบซับซ้อนจริงๆอ่ะคุณต้องดูข้างซ้าย เรื่องของอนาคตที่ยังไม่เกิดความเป็นไปได้ความน่าจะเป็น ซีกซ้ายเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันทำนายยากๆคุณก็ต้องดูไอเนี่ยข้างซ้ายนะแต่เรื่องถามว่าเรื่องที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน คุณมีเงินเท่าไหร่คุณมีอะไรที่แบบว่า เป็นอยู่ณตอนนี้ คุณ หลายเรื่องนะจะพวกที่แบบว่ามีเงินเท่าไหร่หรืออะไรยังไงหรือณปัจจุบันเราเรียกว่าปัจจุบันขณะ ดูข้างขวา ผมตอบชัดเจนแล้วนะ นี่คือลักษณะว่าดูมือซ้ายหรือมือขวาดี คุณสามารถเอา ผมไม่ได้บอกแค่ความรู้ว่าดูมือไหนดีกว่ากัน แต่ผมจะบอกว่าคุณสามารถเอาเรื่องของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกหรือพลังของสมองซีกขวาสมองซีกซ้ายไปใช้ได้กับ หลายอย่างมาก เช่น สมมติว่าเด็กที่มีกระบวนการทำงานของสมองซีกขวา มากกว่าซีกซ้าย มักจะเป็นเด็กยังไง ก็มักจะเป็นเด็กที่เก่งเรื่องอาร์ต เป็นเด็กที่มีความรู้สึกสูง ถ้าคุณเลี้ยงเด็กพวกนั้นออกมาดี เช่น ถ้าลูกคุณเป็นมีระบบการทำงานของสมองซีกขวามากกว่าซีกซ้าย ก็คือดูจากมือนั่นแหละว่ามือข้างไหนดีกว่ากัน มันสลับกันนะเนี่ย สลับกันนะ จึงบอกว่าถ้าเด็กมีสมองซีกขวาที่ดีกว่าสมองซีกซ้าย คุณควรส่งเสริมเขา ให้เรียนด้านศิลปะ เรียนเรื่องการคิดในทางที่ถูกต้อง คิดแง่บวกเยอะๆ อะไรยังไง เด็กคนนั้นโตมาจะเป็นอัจฉริยะที่ทำเงินได้มหาศาล แต่ต้องดูปัจจัยอื่นรวมด้วย เพราะถึงบอกว่าต้องดูสองมือ ถ้าสมมติว่าอีกข้างหนึ่งมันไม่ค่อยดี คุณควรไม่ใช่ว่าคุณจะทอดทิ้งหรือไม่ทำอะไร คุณก็ควรส่งเสริม แต่เด็กพวกนั้นส่งเสริมนะ ดี แต่เด็กพวกนั้นถามว่ามีสมองซีกไอ้เนี่ยซีกขวาเนี่ยที่มันทำงานได้ดี แต่ว่าซีกซ้ายไม่โอเค มันเสี่ยงต่อการเป็นอะไร ก็เสี่ยงต่อการเป็น พวกเกี่ยวข้องกับเป็นเด็กที่มีปัญหาได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ว่าจากข้างซ้ายข้างขวา ถ้ามันทำงานไม่ balance ก็เสี่ยงต่อการเป็นเด็กที่มีปัญหาได้ เช่นการเป็น introvert ไม่เข้าสังคม มันก็จะเสี่ยงต่อเรื่องของเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าจะให้ดีคือข้างใดข้างหนึ่งต้องทำงาน ไม่ดิข้างใดมันต้องทำงานปกติสมดุลทั้งสองข้าง แต่ถามว่ามันแต่ต้องมีข้างใดข้างหนึ่งแหละที่ว่าหรือมือข้างใดข้างหนึ่งที่เด่นเป็นพิเศษ แต่ขอให้มัน balance ก็พอครับผม จบไปแล้วถ้าใครต้องการดูลายมือพี่สี่ผมติดต่อ ทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีหรือถ้าใครที่ต้องการมาโค้ชกับผมก็ได้ ผมก็ดูทั้งโค้ช ลายมือไพ่ยิปซีแหละ แล้วก็ถ้าใครต้องการให้ดูโหงวเฮ้งก็ดูได้ ก็สามารถส่งรูปหน้ามาได้ แล้วก็ลายมือไพ่ยิปซีก็รวมอยู่ในนั้นด้วย หรือว่าจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผมก็ดูทางไลน์ดีtharush256ก็ส่ง ทักมา ID tharush256 ผมทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความล่างคลิป YouTube ด้านล่าง หรือจะเป็นไลน์ลิงก์นะครับผมลิงก์เป็น Line OA Line OA เป็นช่องทางสำรองรับได้ไม่จำกัด ถ้าเป็น Line OA ถ้า Line tharush256อาจจะรับได้จำกัดหน่อย แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันนะครับ ถ้าเป็น Line tharush256ก็ดูผ่านทาง speakerphone call กันนะครับผม ถ้าใครไม่อยาก call ก็ ให้ผมพิมพ์ส่งไปก็ได้ถ้าจะดู หรือจะเป็นแบบว่า ให้เป็นเสียงส่งไปก็ได้ถ้าใครไม่สะดวกที่จะ call แต่จะเสียสิทธิ์ในการ call โทร call กับผม นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ที่สำนักงานก็มีลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานกันไปเลยนะครับผมที่สำนักงานก็เต็มที่ call แบบเห็นตัวกันเป็นไม่ได้ call ที่สำนักงาน ก็แบบจิบชาคุยกันแบบให้ผมเต็มที่ที่สำนักงานแบบว่ายาวๆกันไปเลย ถ้าไม่ยาวแบบว่าที่สำนักงานแบบนิดหน่อยกัน ก็แบบลายมือพี่ซีแบบธรรมดานะครับผมที่1 ชั่วโมงครึ่งก็ถือว่ายาวแล้วก็ที่สำนักงานแบบลายมือพี่ซีสองอย่างแบบ สองอย่างนะครับผมที่สำนักงานแบบ นะครับผมมีแบบ VIP กับแบบธรรมดาที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้ถ้าใครที่หาที่อยากมาที่สำนักงานนะครับผม ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งมาเรื่อยๆฝากกดติดตามกด subscribe นะครับผมกดแชร์กดถูกใจไปเยอะๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยได้ครับสวัสดี ครับผม